มาต่อกันเลยนะครับผมตอนนี้อยู่ในคลิปที่2นะครับผม
Of the Hylar,
หลังจากเมื่อกี้ที่คลิปแรก นั้น
the Ring of
เกมค้างนะครับผม กด Skype หลุดแล้วเกมมันเด้งออกมาเลย
Discoverer of the island of were he only to
ผมก็เลยต้องปิดไปเลยนะครับผม
a better end.
นี่ก็มา cast ใหม่อีกรอบนึงนะ เฮ้ แล้วให้ไปทางไหนเนี่ย โอเคทางนี้โอเคได้อยู่ โชคดีที่มันมี auto save นะครับผมไม่งั้นนี่ผมต้องมา นั่งเล่นใหม่เฮ้ยเมื่อกี้มีอะไรให้ได้ด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อตรงนี้ไง เป็นบุ๋งบุ๋งเนี่ย ได้ดำแม่งเลย โอ้ มันไม่ใช่สาระ เราเป็นสาย assassin นะนายทำไมนายทำงี้ มันมาเจอแต่ของสายเวท ได้โลเวทมาแล้ว เยี่ยม ดีมากน้องปูสวัสดี แจ๊ะ เยี่ยม ไปต่อ เอ้ย เดี๋ยว โดก่อน มา วีนอมอะไรไม่รู้ เดี๋ยว inventory armor นี่ โล่ ต้องเป็น sorcery ไง เป็นอะไรที่แย่มาก เอาผมเอาไปขายก็ได้ โล่ม่วงซะด้วยแสดงว่าเป็น rare item แล้วทำไมตัวผมถอดเสื้ออีกแล้วเนี่ย แหม ถอดเสื้อตลอดเลยนะตัวเธอเนี่ย ไม่ไหวจริงๆ สงสัยชอบเป็นคนเปิดเผยนะครับผม <laughs> เดี๋ยว โอ้ย ติดอะไรเนี่ย โอ้เย่ โอ้ เอาเฮ้ย ฟุกมาก อะไรวะ เย่ ได้ของมาแล้ว อะไรเนี่ย armor ไม่ใช่ armor ก่อน Battle Armor นี่ใส่เสื้อก่อนดิ นี่ ฟิตเนส นี่ ได้สายนี้สักที นี่ ได้สายฟิต ได้สาย assassin สักที รอหามาตั้งนาน ได้โล่ใหม่ เย้ โล่เห็นโล่ assassin เดี๋ยว รู้สึกมีออร่า โอ้ เป็นโล่พิษหรือเปล่าวะ เอ้ย ไม่ใช่หรอก ออร่าจากมือเราเอง ฮะ ไปต่อเลย เย่ งืม รีสโคป เมียว แล้วผมก็ลืมกด อัดเวลาอีกแล้วนะครับผม ต้องอัดใหม่เวลา ต้องอัดเวลา ต้องจับเวลาใหม่อีก มา แจ๊ะ มีของให้โดไหม ไม่มีกำ บาน แล้วเนี่ยให้ไปไหนวะเนี่ย โอ้ย โอ้ นั่นไง แล้วให้ข้าพเจ้าว่ายังไงวะอ๋อขึ้นวันนี้แน่นอน รู้สึกเมาทางแล้วเกิน เฮ้ยเดี๋ยว ต้องมาทางนี้ดิ มันต้องมีทางขึ้นสินะ นั่นไงทางขึ้นโหทางขึ้นอยู่ไกลมาก ไม่ไหว แย่มาก แม่ แย่จริง เมื่อกี้ไม่น่าตอนแค่ครั้งที่แล้วไม่น่าเกมหลุดนะครับผมไม่งั้นผมได้สู้ยักษ์ไปแล้วโอ้โหแล้วได้ XP ด้วย โถ่เอ้ยเป็นอะไรที่แย่มาก อ๋อทางนี้นี่หว่ากำเมาโทษโทษ เนี่ยคนกำลังใช้ไฟฟ้าก็เลยแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเลย เยี่ยมมาเลยน้องหนู
Try this one!
โอ้ย ดักมาหน่อย โอ้ยเป็นแหละเช็ดเด้ เอาเฮ้ย ทำไมนายไม่ระเบิดอ่ะกับดัก บ้าไปแล้วเฮ้ย
Your future is running out!
เอื้อ The letter time เย่ ตุยหลังกันเต็ม นี่ล่ะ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  นี่แล้ว นี่แน่ โหดจัดไม่ละ
It's good you're here.
มึง
I was welcome to the ruins of Deloch.
เอาอาจารย์ สวัสดีครับ ที่แห่งนี้เนี่ยเห
Yes,
รอ
come with me. No it's the ruin.
ที่นี่ที่ไหน กัน
I'm hoping that the stone will tell. In we go.
Goodbye มาดูยักษ์ก่อน นี่ตังโอเค โดแค่ของที่จำเป็น โหกับดักวางไว้นี่แม่ง ไม่เหยียบเลยอะ เศร้า อีกตัวหนึ่งอะเนี่ย ไม่ไหวจะเคลียร์ ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะเธอ เราไม่ไหวแล้ว เยี่ยม finish him เลย โอ้โห 75% เอง แบบคุ้มนะผม ถ้าเกิด 100% นี่ XP ขึ้นบานแน่นอน อ๋อนี่ เข้าประตูไปเลยทีเดียว
Ever since this place was abandoned, strange beasts have moved in. Stay close. This place has been abandoned for so long that some Fate Weavers think it's just a legend.
ไปเลยไปเลย ไหนดีทางขวาดีกว่า ดียักษ์น้อย นี่สเตลดีกว่า บึ้มเลย เกลียดน้องหมาที่สุดเลย เรียกกันได้ ไปมา บล็อก ไม่บล็อกกัน อะไรเนี่ย อธิหมา แล้วก็ให้ท่านอาจารย์สู้กับยักษ์ไป รู้งี้จริงๆผมน่าจะสเตลนะ ยิงกันเลย แจ๊ะ จึกจึก เรียบร้อย ของให้โดไหมไม่มี เอามาโดทางนี้ พูดไอรอนชาคาไม่เอา มันจะแสเวทโอ้ เฮ้ยเตลได้ไหมเนี่ยอยากเตลอะ อยากเตลจุง เตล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  เนี่ยอยากเตลแต่มันก็เตลไม่ได้นะครับผม เล่าเลย ก็จะเตลทีเดียวแล้วหมามันไม่ตายอะดิแม่ง แต่การที่ท่านอาจารย์ ไปแดกแจ๊ะตันเลย เยี่ยม คำดัก บึ้มไปแล้ว ยักษ์บึ้ม ยักษ์น้อยยักษ์น้อย นี่มีอีกตัวไหม level up เยี่ยม level up แล้ว พอ level up แล้วก็เลือดก็จะเพิ่มด้วยนะครับผมเป็นอะไรที่เยี่ยมมากอะ นี่ แต่โล่เมื่อกี้เป็น คนละโล่กันดีกว่า level up เป็นอะไรดีวะ เตลหน่อยดีกว่า อาจจะเตลบ้าง ฟิตเนส แน่นอน แจ๊ะแจ๊ะ แล้วก็อะไรดี อ๋อ ทำให้ stealth แรงขึ้นเหรอ อ๋อ stealth แรงขึ้นก็ดีอยู่นะ ทำไงดีวะ เฮ้ย แต่แดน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  แดนแดนแดน เอาอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวก่อน นี่ต้องอันนี้ เย่ เพิ่มพลัง อะไรเอ่ย โอ้ ชาร์จ แวว เยี่ยม เดี๋ยว ไปต่อสิ เรียบร้อย
The theater can show us the whole tapestry of fate laid bare.
The theater can show us the world as many of faith.
We can do nothing to change it or prevent its horror.
This bad we can do nothing to shut or prevent its horror อะไรสักอย่าง
Well, most of us.
อ่านมาออก เย่เราโง่ไปซ้ำ เออ เออ เบิดไฟ เบิดไฟเหรอ หลบเลยหลบเลย ชาร์จดิ ทึบทึบเย่ หมดไปละ แปะ
Too late to escape fate.
เป็นการพุ่งที่เท่มาก เย่ต่อย เฟเบต เยี่ยม เวปอน ไพแมรี่ เฟเบต แน่นอน เย่ ได้เฟเบตมาแล้ว ผมว่าผมจะใช้เฟเบตดีกว่านะ ใช้เฟเบตกับมีดเล็ก <laughs> มันก็คล้ายๆกันนะ นี่แหละ พวกใช้เฟเวตกับมีดเล็กดีกว่า ผมว่ามันน่าจะเยี่ยมกว่าเยอะเลย Inventory weapon เซกัน อ๋ออันที่มันกำลังเต็มอยู่ดีกว่าเยี่ยม กับดัก come on come on มาดิมาดิ มาให้บึ้มหน่อยเร็ว โอ้โห โอ้ช้าซะหน่อย แวบ เย้โหดอะ กันแบบ piercing shot แจ๊ะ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  โหดเลยล่ะ นั่นแหละผมใช้เฟเวกกับมีดเล็กนี่แหละ เป็นอันที่เยี่ยมที่สุดแล้วไปต่อเลย จ้า แจ๊ะแจ๊ะ
After all those years of hiding in a bottle,
เอาละพักพวกไปต่อ
it's good to see some action again.
งืม
If only one last time.
บนมาก เฮ้ยอยากเตียวอะอยากเตียวอะ อยากเตียวมากเลยอะ นายให้เราเตียวได้ไหมอะ เราอยากเตียวนายอะเราอยากใช้เฟเบตเตียวด้วยอะ ทำไมนายไม่ตายอะ โอ้ย เดี๋ยวเราโหรอ เยี่ยม เฟสเล็กคอนนิ่งโหมดเต็มแล้ว รอ โอ้ฟังหอกใส่เหรอ จึบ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 เย้ รอเลยทีเดียว มาดิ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  มาดิมาดิโถ่เอ้ยมาดิ โอ้ เยี่ยมเยี่ยม ไปเวทหน่อย แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ เยี่ยม เออเล่นสาย assassin ก็มันดีนะ แจ๊ะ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  เยี่ยเรียบร้อย หมดปัญหาไป ไม่ผิดกรรมไปต่อ จานดีครับ ไปเถอะเนาะจานเนาะ เย่ ในเกมนี้ผมชอบเล่นแล้วผมชอบมาผิดทางมากเลยแบบชอบเดินกลับไปทางเก่าอะไรเงี้ย ครับผม เป็นอะไรที่แย่มากเมามาก มึนแบบตึ๊บๆเลยทีเดียว โดดไปเลยกลัวอะไรเจอ โหมดนี่หน่อย ครับแจ๊ะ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  นี่นะเทพเลย กินไม่ได้แต่เท่ ไปอีก โอ้นาย มาดิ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 เย่เย่ ขอ finish him ก่อน finish him โอ้โห 75% เลย แบบรัวๆเลยเนี่ย เยี่ยม เวลใกล้อัพเลยเว้ย เจ๋งแมว อ่ะ เย่ ของก่อน เอาให้หมดอ่ะ เอาให้หมดเย่ เย่เย่ เย่เย่เย่ เจ๊ โอ้ย ทำไมมีแต่ของจอมเวทวะเฮ้ย เราแบบเราไม่ชอบเลยนาย ว่าเราไม่ชอบจอมเราแบบ
We're almost there.
เราอุตส่าห์เล่นสาย assassin แล้วทำไมนาย
Or at least as far as I can take you.
ให้แต่ของจอมเวทมา แบบมันไม่ใช่เลยกิฟ <laughs> ไม่ใช่เลยทีเดียว
I've seen this. This moment.
อะไรอ่ะ
I'm sorry, my friend.
โอ้ยักษ์
This is as far as I can take you.
เทพยักษ์มา ตัดไปเลยโอ้ โอ้โห ทำไมนายโหดอย่างนั้นล่ะ ตายไปสินะ นี่ นี่แหละ แม่ง อาจารย์รอให้หน่อยเร็ว โอ้โห อาจารย์ต้องไม่รอให้เลย ชาร์จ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 เดี๋ยว เออ ไม่ไหวไม่ไหว อาจารย์นี่นายจะโหดไปไหน นาย จะโหดไปไหนเนี่ย โอ้ย เลเวทหน่อย เย้ finish him finish หน่อยดิ 100% เยี่ยม เยี่ยมเวล up นาที เลือดจะได้เต็ม
Another victory!
เยี่ยม อยากฮิวมา level up แล้วไม่ใช่เหรอ
I'm still alive.
กำ ทำไมนายทำกับเราอย่างนี้ ขอ blacksmith หน่อยได้ไหม stealth ก่อนดีกว่า โอเค confirm ไป ฟิตเนส เอาเป็น เฟเบตมันอยู่ไหนแบ๊ เนี่ยเฟเบต อะไรดี ไม่เพิ่มดีกว่าเยี่ยม ให้สายสองละสเกล แรง attack damage per damage resistance will dodging อ๋อ piercing damage โอเค move
He was supposed to. Do you have you absorb because victims that won't die when they were supposed?
จะจึบจึบ พวกเขาพยายามจะฆ่าเรานะ
Yes, you're much more dangerous than I thought.
Goodbye see you later กินยาก่อน yeah ราชาเฟเบ เชดโดโหดมาก โอ้ยไปซ้ายดิ ผมแทบจะไม่ได้ใช้โล่เลยเนี่ยลืม ถ้าเกิดผมเล่นสายเวทนี่ผมโล่แบบโล่แหลกเลยทีเดียว นะ ชึบ ให้กลับทางเก่าหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเกิดไม่ใช่นี่เงิบเลยนะ ถ้าเกิดไม่ใช่นี่ผมแบบร้องไห้ ร้องไห้หาพ่อทีเดียว กดใช้ใหม่ที เพราะ เพื่ออะไรไม่รู้ มันเป็นความสุขของกะทินะครับผม เจอจานพอดีเลย หมอจานทำข้างล่างวะ เฮ้ยมาผิดทางแน่เลย ใช่ปะวะ เฮ้ย ผิดทางวะเนี่ย ถ้าผิดทางต้องวิ่งไปใหม่อีกเป็นอะไรที่แย่มาก เฮ้ย ถ้าจะวิ่งนานเลยนะครับ เอ้ย นะครับเนี่ย ไม่ใช่เนี่ยครับ นะครับเนี่ย ผมว่า ไงดีอะ ตัดก่อนดีไหมเนี่ย โอเค ตัด งั้นผมขอตัดก่อนนะครับผม ก็เอ้ย แป๊บนึงนะครับผม ปิดพัดลมก่อน ก็กลับมาแล้วนะครับผม เมื่อกี้นี่ผมไปผิดทางจริงด้วยนะ แม่ เป็นอะไรที่ระยำแมวมาก เป็นการไปผิดทางที่แย่ที่สุด เต้วก่อน ขอเต้วก่อน เต้วก่อน เต้ว เต้ว เยี่ยม เอ๊ะ อย่างน้อยได้เต้วเว้ย ทำอะไรเนี่ยนาย เฮ้ย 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 เยี่ยม ไปต่อเหอะจาน ผมเมื่อกี้นี่ผมไปผิดทางที่ผมแบบแทบร้องอะ เดินมาไกลอะ แบบเฮ้ย กูอุตส่าห์เดินมาไกล ยังผิดทาง
The Theater of Fate.
เศร้ามาก อ
I never thought I'd see it.
ี ทำอะไรต่อเนี่ย Pinch Life สวัสดีนาย โอ้ ห้อง พร่อง วางแม่งก่อน Come on man Come on Come on มาดิมา มาดิมา เดินมาดิ เดินมาดิมา เดินมาเบย แล้ว แดด กับดักนี่วางไว้นี่ไม่ค่อยจะเดินมาเลยครับ เดินมาดิมา เดินมา เดินมา ตรงนี้มันขวาง เดินมาดิ กำทำไมนายไม่เหยียบอ่ะ กระดักกาก กำโทษโทษกับดัก แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ มาเลยจืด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 เทพ นายไปไหน นาย นี่ไง นี่ไง เรียบร้อยเลย เย้ เย้เย้เย้ เย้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  โอ้เย่
We Fate Weavers never fully understood the power of this place. Seems there's a lot we don't understand.
โยเย่ตัวอะไรเนี่ย
Gods, I should have brought another bottle.
เซนเนบบี้ บูจูบูจู อะไรมาให้เราตันหน่อย เออ เออ เอาครับแจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะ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 ไงล่ะ แจ๊ะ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  เจอเฟลเวตหน่อย เยี่ยม ก็ใช้ได้อยู่นะ ทำอะไรเอ่ยจาน ทำอะไรอ่ะ
No surprise that Niskaru found with it.
No surprise ไม่มีเซอร์ไพรส์
Put your hands on the stone.
เลย
And just put your hand.
ลืมแบบนะ
Go ahead.
กิฟ
Just touch the stone.
โอเค goodbye ให้ผมทำอะไรนะจานเอาไว้ทำในเสานี่ touch แมว ได้พลัง แมวพลังเต็มแล้ว
The Destiny Stone came up, and then...
เอา ทอกกับอาจารย์
Don't you see what this means?
เงียบ
Yes, the way the Codex of Destiny came to you out of...
มั
As dangerous as an...
นอันตรายไหมเนี่ย
Don't that...
โอ้ย
Purge the...
บนเชี่ยอะไร ตรงนี้โอ้โหเต็มเลย ไม่ได้แล้วเฮ้ย หน้าบอดไป แจ๊ะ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  เจอเฟเบตเลย เทพ แจ๊ะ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  แจ๊ะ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 โอ้เทพ โอ้ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อัดเข้าไปอัดเข้าไป จึ๊บโหลเย่เอากับดัก กับดักไอ้กับดัก เฮ้ยทำไมมันระเบิดเออนี่ระเบิดแล้ว เยี่ยม ระเบิดที่ตายเลยโหดมาก โลตังก่อน เฮ้ยได้เฟเวตอันใหม่แล้ว Inventory Weapon เอ้ยไม่ใช่ Primary Shadow เฟเวตไฟได้ด้วย โหด ไหมล่ะนาย นี่
Expected a little more.
ถึงกับหลับ
Who are you? How do we know you're not working with the Tuatha?
I don't care if you trust me.
นูบหลับ ไป
I'm much more interested in your friend here.
เอาดีนาย มาคุยกันหน่อยดิ คุยกัน หน่อย
I'm beginning to think that these, after all, someone who, I'm not sure.
ไอ้นั้นพวก
Now it's my turn.
มันหาฉันเจอได้ยังไงเนี่ย
Why are you here? Ha!
ฉันมาเพื่อที่ฉันจะเข้าใจดวงชะตา
No,
ของฉันเหรอ
good luck understanding it. Why worry about this when you'll be on your way?
อันนี้แปลไม่ ออกแล้ว คุยกับอาจารย์ต่ออีก
We can't trust us.
อาจารย์ว่าไง
Meanwhile, we can't just ignore. She said, meet I. Good luck.
Good luck โอ้ยนี่เดี๋ยวไปจะอัพแล้ว โอ้ไฟด้วย คือ รอ รอ รอเลยทีเดียว เย่ แค่มานานแค่ไหนวะเนี่ย ไม่รู้แต่ขอสักพักหนึ่งแล้วกัน นะ เย่ ไปดิ ไปดิ โอเค ตรงนี้มีอะไรเปล่า โอ้เย่มีหีบ มีไหกระโถน อะไรวะว่าอะไร โอเคแค่นั้นแหละ ก็ไอ้ที่ผมเก็บนั้นที่เป็นแท่งๆคือมันเอาไว้เป็นคราฟเป็นเครื่องรางแล้วก็เอาไปคราฟกับพวกอาวุธนะผม อาวุธก็จะโหดสัตว์มากอะบองตรง บองตรง ว้ายเจ็บคอจัง โอ้ยเจ็บคอจังเลย ผมมองว่าผมคงจะไม่ไปผิดทางอีกนะ เดี๋ยวพอถึงที่หมายแล้วผมว่าผมจะตัดแล้วแหละ ถ้าเพียงเท่านี้พอแล้วนะครับผม ก็วิ่งไปก่อน แทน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  ซัดแจ๊บกดมาดิ เอาละครับผมสำหรับ part 2วันนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับ